วิธีใช้กล้องรีโมท K8000 นะครับ ตัวนี้นะครับก่อนอื่นเราแกะ เราอาจจะหาปากกาหรืออะไรก็ได้ครับมาเสียบแล้วก็ดึงออกมาก่อน พอแกะฝามาแล้วนะครับ เราก็เอาไปชาร์จก่อน แต่สมมุตินี่ลองชาร์จ มาแล้ว นะครับแล้วเราก็มาใส่ซิมการ์ด ไม่ใช่ memory card นะครับ ใส่ได้16 จิกถึง256 จิก ขอให้เป็นเมมของแท้นะครับเมมปลอมใช้ไม่ได้เลยเมมของแท้คลาส10ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องไปโหลดแอปก่อนนะครับโหลดแอป 4K cam พอเราโหลดเสร็จเรียบร้อยชาร์จแบตกล้องเรียบร้อยแล้วเราก็มาเรียนรู้วิธีใช้นะครับ เริ่มต้นนะครับ มันจะมีปุ่ม3ปุ่ม ปุ่มบนคือปุ่มเหมือนปุ่มเปิดล็อกแล้วก็ ปุ่มกลางแล้วก็ปุ่มเปิด ตัวเปิดท้ายครับ เรากด ปุ่มกลางค้างไว้สัก2วิ เครื่องมันก็จะสั่น พอเครื่องสั่นเสร็จนี่คือเข้าโหมด Standby แล้ว นะครับสมมุติเราจะถ่ายรูปเรากด ปุ่ม บน1ครั้ง มันก็จะสั่นพอสั่นเราก็จะได้รูปแล้ว1ใบจะถ่ายวิดีโอกดปุ่มล่าง ค้าง1ทีมันก็จะสั่นอีก นะครับตอนนี้มันก็กำลังทำการถ่ายวิดีโออยู่แล้ว เราจะไปวางมุมไหนก็ได้ แล้วแต่เรานะครับเพื่อมันก็คือการถ่ายวิดีโอ แต่พอเราถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ เราจะหยุดเราก็กด1ครั้ง นะครับ ถ้าจะปิดก็กดตัวกลางแต่ถ้าเราจะดู วิดีโอที่จากกล้องโดยตรงโดยที่ ผ่าน Wi-Fi ของกล้องนะครับเรากดตัวปุ่มเปิดฝากระโปรงค้างสัก3วินะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่มือถือนะครับเข้าไปที่ตั้งค่า เลือกไปที่ Wi-Fi เปิด Wi-Fi ขึ้นมา เราจะเห็น Wi-Fi ของกล้องอย่างกล้องตัวนี้ชื่อ Wi-Fi _B71064 ถ้าเราไม่เจอ Wi-Fi นะครับเราสามารถเอา เข็มไปจิ้มที่รูตรงกลางนะครับระหว่างที่ชาร์จกับ Memory นะครับอันนี้คือปุ่ม Reset จิ้มค้างไว้3วิ นะครับ Wi-Fi ก็จะออกมานะครับแล้วทีนี้เรามาเลือกเข้า Wi-Fi ก่อนนะครับ พอเราเข้า Wi-Fi เสร็จใส่รหัส1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับกดเชื่อมต่อ พอมันเชื่อมต่อแล้วมันอาจจะแจ้งว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่เป็นไรครับ เราก็ ออกไปเข้าที่แอป 4K Cam ที่เราโหลดเข้ามาไว้ แอป 4K Cam นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องไปไว้ไกลๆก่อนเพราะเสียงมันสะท้อน นี่นะครับ แบตหมด เอาละก็คือรู้วิธีเชื่อมต่อเบื้องต้นก่อนนะครับผม ถ้าเกิดวิธีใช้งานยังไงเพิ่มก็ติดต่อมาที่ไลน์ได้นะครับ